สวัสดีจ้า มาดูทุเรียนในตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ ทุเรียนเยอะมากเลยค่ะ อันนี้แคชเชียร์ขายทุเรียนค่ะ ว้าว ขายดีมาก เฮงเฮงปังปังๆค่ะพี่ รวยรวยๆค่ะ <laughs> เจ๊มดหมดแรงหรือยัง
ยังค่ะ
<laughs> สู้ๆนะคะ
พี่พี่มีอีกไหมอ่ะ ซื้อน้ำแข็งใสหน่อย
เพิ่มพลังอีกแล้วเจ๊มดนะคะ คนมามุงทุเรียนก็เยอะอยู่นะคะ ทุเรียนกองเยอะมาก คิวยาวเลย
อาม่าโดนโดนอาม่าแน่ๆเลย
ตอนนี้เรากำลังอยู่อ่ากับอาวุธอยู่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
แม่ค้าจะมีมีดอยู่ในมือกับหนามแล้วก็ไม้ทั้งหมดเป็นอาวุธ